สวัสดีสมาชิกทีมหมากยางทุกท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ จะเป็นต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับก็คือ โอเครอบนี้มันมี footage ของจริงมาแล้วแล้วผมคิดว่าก็น่าจะอธิบายได้ดีขึ้นแล้วก็สร้างความเข้าใจ ได้มากขึ้นนะครับเพราะว่ามีตัวอย่างให้ดูให้เห็น ก็ เดี๋ยวเราจะมาลองวิเคราะห์กันนะครับเป็นจังหวะจากผมตัดมาเป็นบางจังหวะที่เราได้ครองบอลนะครับแล้วก็ มีจังหวะไหนที่ ทำได้ดีและจังหวะไหนที่อาจต้องปรับปรุงและแก้ไขแล้วก็ หลักๆมันจะเป็นเรื่องวิธีคิดมากกว่านะครับผม คือผมเข้าใจว่าทุกคนไม่ได้คาดหวังว่าทุกคนต้องเล่นเก่งเทพอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ปรับความเข้าใจว่าสิ่งนี้อาจจะทำได้ในเกมสิ่งนี้ ในเกมอาจจะต้องปรับวิธีการควบคุมเฉยๆคือส่วนใหญ่ผมคิดว่าวิธีการคิดอะ ดีหมดแหละนะครับ แต่ว่าขาดแค่การที่เราจะควบคุมตัวละครให้เป็นดังที่ใจเราคิดได้ยังไงมากกว่านะครับผมโอเค ก็หลัก หลักก็คือยึดสี่ข้อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับเรื่อง first touch เรื่องมุมส่งเรื่อง เอ่อเลือกใช้ปุ่มส่งแล้วก็ สุดท้ายก็คือเรื่องการวิ่งนะครับผมขอสี่ข้อนี้แค่นี้หลักๆนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็อาจต้องย้อนไปดูก่อนนะครับผมโอเคไป เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดูนะครับจังหวะแรกจังหวะนี้ก็เดี๋ยวผมอาจจะ เล่นโดยการปล่อยให้บอลมันจบจังหวะไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์เป็นช็อตๆไปนะครับ โอเคลูกแรกเนี่ย โอเคผมจ่ายพลาดเองแต่ว่า จะอันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวมีเฉพาะช็อตแรกนี่ที่ไม่ได้เกี่ยวกับสี่ข้อนั้นนะแต่ว่า จะมองให้เห็นว่าโอเคอย่างที่ผมบอกคลิปที่แล้วว่า เกมฟุตบอลก็คือเกมหาพื้นที่ใช่ไหมครับ ทีมรุกหาพื้นที่ว่าง สร้างพื้นที่แล้วก็โจมตีพื้นที่ว่างเกมรับพยายามปิดพื้นที่ไม่ให้เกิดคราวนี้ โอเคบอลมันมาด้านข้างตรงนี้ใช่ไหมครับ จริงๆตรงนี้ พอบอลมาปุ๊บเราอาจจะประเมินว่าอ่ะเล่นจังหวะแรกได้ไหมแต่เราตรงนี้โอเคมันอาจจะเสี่ยงล้ำหน้าก็เลยไม่ได้เล่นจังหวะแรกไม่เป็นไรถูกไหมครับ เราจับบอลหนึ่งจังหวะปุ๊บหลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เออ ผมอาจจะจำชื่อไม่ได้ทุกคนนะครับ <laughs> ก็อาจจะขอเรียกเป็นสีแล้วกันนะครับ ก็คือสีสีเหลืองวิ่งเข้ามาข้างในนะครับ คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือกองหลังคนเนี้ยเขาก็วิ่งตามสีเหลืองขึ้นมาใช่ไหมครับ อันเนี้ยเราจะประเมินได้แล้วว่าแสดงว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น โดยปกติแล้วอ่ะเกมรับเขาก็ต้องยืนสี่ตัวเป็นแผงอย่างนี้ถูกไหมครับ อ่ะคราวเนี้ยพอตัวเนี้ยถูกดึงเข้าไปข้างในเมื่อตามกองหน้าเราไป สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เกิดสเปซตรงนี้ใช่ไหมครับในอนาคตในจังหวะถัดไป คราวเนี้ย ถ้าเราอ่านจังหวะออกและอ่านพื้นที่ออกเราจะเห็นได้ว่าทุกคนนะครับไม่จำเป็นแค่สีแดงสีแดงก็รู้แล้วว่าโอเคพอสิ่งนี้ปุ๊บก็จะเกิดการมันจะคล้ายๆการวิ่งตัดครับ ถูกไหมครับ คนนี้ก็ต้องวิ่งไปเอาพื้นที่ตรงนี้นะครับอ่าเรามาดูช็อตต่อไปเกิดอะไรขึ้น แน่นอนว่าตอนนี้บอลเราย้อนก็จริง แต่ว่าเราอย่าไปตามโมเมนตัมบอลใช่ไหมครับ เราดูพื้นที่เขาเป็นหลัก อันนี้วิธีคิดเฉยๆนะ เราก็เห็นว่าตรงนี้มันเกิดพื้นที่ขึ้น ถ้าเมื่อกี้สีแดงวิ่งสอดเข้าไปอะครับ ใช่ไหม สีฟ้าก็จะสามารถส่งได้เลยนะครับ จะเป็นสามเหลี่ยม จะเป็น double X จะเข้ามา ก็คือจะได้มาเล่นในพื้นที่ตรงนี้ โดยที่มีสองตัวที่รออยู่ข้างใน tap in จะเลือกยิงเอง จะเลือกปั่น จะเลือกเปิดเสาสอง จะเลือก cut back ได้หมดเลย แล้วแต่ใช่ครับ แต่ว่า key มันคือว่าเราต้องอ่านพื้นที่ตรงนี้ออกว่า เอ้ย ตรงนี้มันคือพื้นที่ที่เปิดนะครับ เนี่ยสังเกตไหมเห็นนะครับ เพราะว่าคนนี้ถูกหลุด หลุดไปแล้วด้วยการดึงตัวจากกองหน้า ถ้าเราอ่านพื้นที่ตรงนี้ออกอ่ะ ก็จะเล่นกันได้รู้ใจมากขึ้นนะครับผม มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ วิธีคิดนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เล่นกันอะที่ผมเห็นไปผมไปเล่นหลายทีมคือคือพอบอลย้อน พอมีบอลย้อนหลังปุ๊บ คนข้างหน้าก็คิดว่า เอ้ย ฉันจะต้องลงมาลองบอล ก็คือส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีคนวิ่งสวนลายนะครับ แต่ว่ามันจะมีสองทีมก็คือทุกคนวิ่งไปข้างหน้าหมดเลย กับทีมที่สอง ทีมที่สองแบบก็คือวิ่งถอยหมดเลยนะครับ แต่จริงๆถ้าถ้าเรามองภาพออกอะมันจะรู้ว่าคนที่ควรวิ่งก็จะรู้ว่า เอ้ย ช่องนี้กำลังจะเกิด เราต้องวิ่งไปใช้ช่องนี้นะ อย่างไอ้ถ้าคนข้างหลัง ถ้าเขาปิด ถ้าเขาปิดช่องไปแล้ว เราก็อาจจะไม่ต้องวิ่งก็ได้ ก็มันก็แล้วแต่สถานการณ์ว่าควรจะวิ่งหรือไม่วิ่งประมาณนี้ แต่นี่คือคร่าวๆนะครับ วิธีการมองพื้นที่ อย่างตรงนี้ผมผมคิดไว้แล้วว่าตรงนี้เกิดพื้นที่ ผมก็เข้าใจว่า เอ้ย ปีกอาจจะเข้ามาใช้ไหมอะไรเงี้ย เป็น <laughs> คิดโดยธรรมชาติ แต่ไม่ได้มองก็จ่ายเสียนะครับ เป็น error ไป อ่ะ เรามาดูลูกนี้นะครับผม จริงๆลูกนี้ทำสวยแล้วนะ แต่เดี๋ยวผมจะมาชี้ว่าทำไมมันถึงล้ำหน้านะครับ มันไม่ได้ผิดที่ความคิด มันผิดที่วิธีการนะครับ อ่า ตอนแรกเราแย่งบอลนะครับ ตรงนี้ อันนี้ทำดีมากเลยก็คือ อย่างที่เราเรียนไปคือเราได้บอลใช่ไหมครับ คู่แข่งอยู่ข้างบน คู่แข่งอยู่ด้านหน้า เราจับบอลหนี อ่า แค่นี้เอง เราก็จะไม่ถูกแย่งบอลแล้วครับ อ่า จะถ่ายบอลก็ได้ หรือจะเลี้ยงต่อก็ได้ก็แล้วแต่ อย่างตรงนี้ ผมแทนที่ผมจะจับไปข้างหน้า ผมจับขึ้นข้างบนเพื่อฉีกหนีตัวนี้นะครับ แล้วผมก็ใช้วิธีการส่งด้านข้าง อ่า คราวนี้จับบอลดีใช่ไหมครับ จังหวะนี้สีส้ม คู่แข่งเข้าทางนี้ คู่แข่งเข้าทางนี้ เราจับไหน เราจับหนี ดีมากเลยนะครับ มาแต่สิ่งที่ผิดก็คือกดวิ่งเร็วนะครับ กดข้อที่สี่นะครับ คำถาม คือผมมั่นใจว่ายังไง คือพอจับขึ้นมาปุ๊บกองหน้าเราออกวิ่งใช่ไหมครับผมมั่นใจว่ายังไงสีส้มอ่ะก็กด ทันอยู่แล้วนะครับไม่ได้กดช้าแน่นอนแต่ปัญหาคือ พอเรากดวิ่งอย่างที่ผมเคยบอกว่ากดวิ่งคืออะไรกดวิ่งไม่ได้ทำให้ตัวเราวิ่งเร็วแต่กดวิ่งคือแตะบอลห่าง การแตะบอลห่าง ก็นำมาสู่ซึ่งว่าเมื่อเราแตะบอลห่างจากตัว เราไม่สามารถส่งได้ตลอดเวลาใช่ไหมครับเพราะบอลไม่ได้อยู่กับเท้าเรานะครับเราจะมาลองดูช้าๆ นะครับ คือถ้าเราถ้าส่งจังหวะเนี้ยนะครับจากเปลี่ยนจากจังหวะที่แตะอันนี้เราแตะจังหวะแรกใช่ไหมครับพลิกมาแตะวิ่งเร็วหนึ่งจังหวะหนึ่ง และและจังหวะที่สองเนี่ยเปลี่ยนไม่แตะวิ่งนะครับเป็นเดินธรรมดา แล้วก็กดจ่ายในจังหวะนี้นะครับบอลก็จะออกทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้แล้วแต่เลือกเลยจะยกก็ได้ ยังไงก็ชนะเพราะว่า ตัวเนี้ยกองหลังตัวเนี้ยไม่ได้วิ่งไป cover พื้นที่ตรงนี้นะครับโมเมนตัมเขายังมองหันหน้าอยู่เลย นะครับเขาวิ่งถอยหลังกับ กองหน้าต่อให้กองหน้าเราอ่ะเพิ่งออกตัว ยังไงโมเมนตัมก็ชนะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าคนคนนี้ไม่ได้วิ่งประคอง แต่ปัญหาก็คือ ตอนเนี้ยต่อให้ผมกดส่งอ่ะผมส่งได้ไหม ผมส่งไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะบอลนะมันห่างเท้า นะครับก็ผมจะส่งได้อีกทีคือตัวผมอ่ะต้องไปติด บอลถึงจะได้อันนี้คือปัญหาของการกดวิ่งเร็วซึ่งกว่าจะถึงเพื่อนก็ล้ำหน้าไปแล้ว เพราะฉะนั้น ผมจะเลยจะมาบอกว่าวิปกติอ่ะผมบอกเลยว่าการกดวิ่งเร็วอ่ะมันใช้ระยะทางนะครับประมาณหนึ่งถึงหนึ่งช่องครึ่งอยู่อยู่ที่ความเร็วของตัวละครเรา สมมติว่าผมกดแตะวิ่งเร็วตรงนี้นะครับเมื่อกี้พลิกขึ้นมาใช่ไหม อ่ะถ้าทัชเนี้ยเป็นทัชวิ่งเร็วอ่ะ ผมจะได้แตะบอลอีกทีก็คือแถวนี้เลย นะครับอ่ะลองดูว่าจริงไม่จริง เห็นไหมครับ <laughs> เดี๋ยวไม่เดี๋ยวนะอันนี้ทัชแรกใช่ไหม ไปช้าๆนะ อันนี้ทัชแรกอันนี้ทัชแรกนี่ดีแล้วแต่ว่าทัชเนี้ยนะครับ กว่าเราจะได้แตะบอลอีกทีอ่ะคือแถวๆนี้เลยประมาณหนึ่งช่องของลายสนามหญ้านะครับอันนี้คือหนึ่งช่องเนาะนี่คือลายสนามหญ้าถ้าตรงนี้ก็จะได้แตะบอลอีกทีแถวๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเราคิดในแง่ว่าถ้าเราวิ่งขนาดนี้ ใช่ไหมครับที่เราได้แตะบอลเพื่อนก็วิ่งในระยะทางเท่ากัน นะครับ แสดงว่าเพื่อนจะต้องล้ำหน้าแล้วเดี๋ยวไปดูว่าตัวนี้อยู่ที่ระยะทางตรงนี้ไหมไปดู เห็นไหมครับ กว่าเราจะได้แตะบอลเพื่อนก็อยู่ในลายนี้แหละซึ่งตรงเนี้ย ก็อยากให้ทุกคนไปประยุกต์ใช้เองว่าจังหวะไหนเราควรจะวิ่งเร็วจังหวะไหนเราควรประคอง เราควรจะปล่อยวิ่งเร็วสมมติถ้าจังหวะเนี้ย เราไม่ได้วิ่งเร็วในจังหวะนี้นะครับก็คือเดินธรรมดา เราก็จะได้ส่งตอนนี้เราได้ส่งแหละ กดส่งแล้วเราส่งได้ทันทีแหละเพราะบอลติดเท้าเราใช่ไหมครับก็จะ ยกไปได้ทันทีเลยเพราะฉะนั้นการใช้วิ่งเร็วก็คืออย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้วคือเราต้องเปลี่ยน mindset ว่า ปกติเราเล่น Winning เราคงกดวิ่งเร็วตลอดเวลาแหละแต่ว่าในใน FIFA หรือ เอฟ เอ อี เอ เอฟ ซี เนี่ยมันไม่ใช่นะครับ ความคิดมันก็คือการแตะวิ่งเร็วไม่ได้ทำให้ตัวเราวิ่งเร็ว การแตะวิ่งเร็วคือแตะบอลห่าง แล้วตัวเราค่อยวิ่งตามบอลด้วยความเร็วเพิ่มขึ้น มันจะเป็นลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดว่าก่อนที่เราจะแตะวิ่งเร็วอะ เราจะทำอะไรต่อ ใช่ไหมครับ สมมุติถ้าเราจะส่งต่อ เราไม่ควรแตะวิ่งเร็ว เพราะว่าลูกบอลเราจะคุม timing ในการส่งไม่ได้ อย่างตรงเนี้ย เราอยากส่งตรงนี้ แต่ว่าบอลไม่ถึงเท้าเรานะครับ แล้วรวมถึงการเลี้ยงหลบด้วย เราจะคุมการเลี้ยงหลบไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้วิ่งเร็วอย่างระมัดระวัง <laughs> นะครับผม โอเค จังหวะถัดไป แต่เนี้ย อันนี้ก็คือไม่มีอะไร แค่จับผิดด้าน แต่ผมอยากให้เห็นว่าเนี่ย เมื่อเราเลือกการ first touch เราผิดอะครับ สังเกตว่าตรงนี้ห่างมากเลยนะ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราจับบอลหาคู่ต่อสู้ที่กำลังวิ่งเข้าหาเราเงี้ย อย่างตรงเนี้ย ถ้าเรารู้ว่าคู่ต่อสู้อยู่ตรงนี้ เรารู้ตรงนี้ ตรงนี้ ใช่ไหมครับ เราอาจจะจับเฉียงออกทางนี้ก็ได้ ใช่ไหมครับ เพราะเราผมให้ดูโมเมนตัมนะ คนนี้วิ่งทางนี้ คนนี้อาจจะโมเมนตัมนิ่งๆ อาจจะไม่ได้ แต่คนนี้วิ่งมาเต็มตรงนี้ เพราะฉะนั้นที่ว่างมีตรงไหนครับ ตรงนี้กับตรงนี้ ใช่ไหมครับ อ่ะ อันนี้คือทิศทางที่เราควรจะจับบอลไป แต่พอถ้าเราจับผิดปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ นี่ขนาดมันห่างมากนะครับ แต่สิ่งที่เกมคำนวณให้เป็นไงครับ เกือบจะถูกแย่งได้ ใช่ไหมครับ ขนาดห่างขนาดนั้นนะ คือภาพเรามองเหมือนห่างว่าจับได้ เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าการจับบอลแรกเราต้องพิจารณาว่าใครกำลังวิ่งเข้าหาเราบ้างนะครับ เราจะเลือกจับบอลได้ถูก ตอนนี้จับบอลนี้ให้บอลมาปั๊บ อ่า ข้อเนี้ยทำไมเราถึงถูกแย่ง ผมเข้าใจ ผมเข้าใจอารมณ์มากเลย คือเรา ถ้าเราในชีวิตจริงคือเราอยากจะคล้องบอลแล้วก็วิ่ง อ่ะ เหมือนเป็นแบบกองหน้าทั่วไปที่วิ่งชนะ ผมนึก ผมนึกภาพออกคือ แต่ว่าในเกมมันจะไม่คำนวณแบบนั้นครับ เราต้องดูโมเมนตัมว่าคู่แข่งมาจากทางไหน ใช่ไหมครับ คู่แข่งวิ่งทางนี้ ใช่ไหมครับ คู่แข่งวิ่งทางนี้ เพราะฉะนั้นทิศทางที่ว่างมันจะไปไหนได้ครับ หนึ่งคือทางนี้ ใช่ไหมครับ เราต้องออกทางนี้ ที่เราจะจับบอลไว้ สองคือเราอาจจะจับสวนทางอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ อาจจะเคยเจอจังหวะที่แบบเราเป็นตัวรับ เราวิ่งจะมาแย่ง อยู่ดีมันก็วิ่งย้อนทางเราไปแล้วแบบเหมือนตัวเราไหลเลยไปเลย เนี่ยครับ เขาจับบอลแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ โดยไม่ต้องวิ่งเร็วนะ ถ้าวิ่งเร็วก็จะแตะบอลห่างอีก ก็คือหักอนาล็อกธรรมดานะครับ เราก็จะรอดได้ คือผมเข้าใจ feeling นี้เหมือนกัน เพราะแรกๆผมก็เป็นว่าแบบ เอ้ย เราอยากกระชากไปนะครับ แต่ว่าเกมนี้มันมีโมเมนตัม คราวเนี้ยโมเมนตัมของ ของตัวละครที่รับบอลอ่ะ มันจะน้อยกว่าตัวที่วิ่งมาเสมอนะครับ เพราะเราจะต้องเหมือนว่าต้องมาแต่งบอลแล้วก็ทำความเร็วใหม่ใช่ไหมครับ ต่อให้เราแตะไปข้างหน้าอย่างเงี้ย แล้วคนนี้มา ถ้าเราคิดในความเป็นจริงนะ อืม ลองคิดว่านักเตะสองคนนะครับ มันความเร็วเท่ากัน เพราะว่าในโปรคลับทุกคนก็บิ้วมาเร็วเต็มที่อยู่แล้วใช่ไหมครับ speed ต้องเต็ม กองหลังเขาก็บิ้วมา speed เก้าสิบ เก้าสิบห้า อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคนที่วิ่งเร็วสองคนวิ่งเท่ากันนะครับ แต่คนหนึ่งต้องแต่งบอล อีกคนหนึ่งไม่ต้องแต่งบอลนะ ยังไงคนไม่ต้องแต่งบอลก็ต้องชนะ ใช่ไหมครับ ถ้าเราคิดแบบนี้ ถ้าเราวิ่งไปในทิศทางที่เขาวิ่งมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องคิดก็คือเราต้องไปในทิศทางที่เขาไม่ได้วิ่งมานะครับ ก็อย่างที่ผมบอกก็คือจับบอลให้ถูก จับบอลขึ้นหรือจับบอลหนีก็ได้นะครับ ก็จะช่วยลดว่าเราจะถูกแย่งจังหวะอะไรประมาณนี้ได้นะครับ อ่า อย่างตรงเนี้ย อย่างจังหวะนี้เป็นตัวอย่างที่ผมคือผมไม่ได้คิดเยอะเลยนะครับ อ่ะผมได้บอลตกใจเหมือนกันโลกๆนะแต่คนนี้วิ่งเข้ามาคนนี้คนนี้วิ่งทางนี้คนนี้วิ่งทางนี้ คนนี้ประกบทางนี้ ช้อยที่ผมไปได้ก็คือผมอาจจะออกมาทางนี้ได้แต่ว่ามันไม่มีคนมาเล่นตรงนี้นะครับเพราะปีกไม่มีปีกตัดเข้าไปแล้ว ผมก็เลยคิดว่าอ่ะจะเก็บบอลไว้ก่อนผมก็สวนทางนะครับนะครับสวนทางเสร็จปุ๊บสิ่งที่ผมทำก็คือผมหันหน้าทางนี้นะครับผมอยากให้ดู reaction ของเกมรับสองคนนี้นะครับผมหันหน้าทางนี้สิ่งที่เขาคิดคืออะไรครับเขาคิดว่าผมจะส่งหลังแต่ผมใช้กฎอีกกฎหนึ่งก็คือกฎข้อที่สองคือมุมส่งผมหันทางนี้แต่ผมมีมุมส่งทางนี้ผมสามารถส่งไปตรงนี้ได้สังเกตสองตัวนี้ใช่ไหมครับเขาถูกหลอกด้วยการหันหน้าส่งนะครับอย่างตรงนี้สีแดงก็สามารถหันหน้าทางนี้แล้วถ่ายบอลออกไปทางนี้ได้เหมือนกันนะครับทางนี้ก็จะเกิดสถานการณ์ สองหนึ่ง และแบ็กกับวิงเราลุมเราลุมแบ็กเขาคนเดียวนะครับก็จะเล่นอะไรต่อก็แล้วแต่ได้เลยนะครับอันนี้คือประโยชน์ของการใช้มุมส่งให้คุ้มนะครับเป็นการ combo ว่าอ่าเลือกทิศทาง first touch ให้ถูกนะครับเนี่ยแล้วมาดูจังหวะนี้จังหวะนี้อาจจะเป็นแบบว่าเปิดเปิดโลกสำหรับการมองเลยนะอันนี้ผมมองถ้าถ้าเข้าใจแล้วก็คือจะจะจะคิดมองเกมไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับอ่าอย่างตอนนี้เราได้เซตบอลมาอยู่ที่สีแดงซึ่งจับจับดีนะครับจับหนีเข้ามาใช่ไหมครับเราเราสามารถเลือกได้ว่าจะไปบนจะไปล่างจับปุ๊บปรากฏว่าข้างในแน่นดีครับผมวิ่งมาก็จริงไม่ต้องส่งผมถูกแล้วเพราะว่าข้างในแน่นไม่ต้องเล่นใช่ไหมข้างในแน่นหมายความว่าอะไรข้างนอกว่างใช่ไหมครับก็แต่ดีตรงที่ว่าไม่จังหวะที่จะจ่ายนะครับก็คือขยับลงล่างเพื่อเปิดมุมไม่ได้ขยับไปข้างหน้าอันนี้ดีเลยคือไม่ได้พยายามขยับนี้เปิดมุมจ่ายสวยงามนะครับอ่าปรากฏตั้งบอลได้นะครับสีส้มพยายามยกให้ผมนะครับผมยกต่อคราวนี้สิ่งที่ผมอยากให้คิดก็คือใช้หลักสี่ข้อเมื่อกี้กลับไปหลักสี่ข้อเมื่อกี้นะครับจับบอลแรกใช่ไหมครับคำถามคือควรจับไปทางไหนใช่ไหมครับเราดูว่าคู่ต่อสู้กำลังวิ่งไปทางไหนใช่ไหมครับคนนี้กำลังวิ่งมาทางนี้คนนี้ประคองตรงนี้ ตรงนี้โอเค ตรงเนี้ยเราเห็นแล้วว่าเราอยากได้ใช้ space ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มีคนกำลังวิ่งมาใช้ space ตรงนี้ ผมเข้าใจเลยว่าอยากจะใช้ space ตรงนี้ครับให้ใจ แต่ถ้าเราคิดในแง่ข้อที่หนึ่งคือจับหนีคู่ต่อสู้ก่อนเข้าถ้าคู่ต่อสู้วิ่งประมาณนี้ ทิศทางไหนครับ ใช่ไหมลงล่างได้ ครึ่งบนก็ได้แต่ว่าอาจจะไม่ถนัดใช่ไหมครับ แต่ว่าผมมองว่าถ้าเป็นผมนะผมลงล่าง ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไร เพราะผมอยากเล่นพื้นที่ตรงนี้แล้วถ้าเราเข้าใจ concept ก็คือมุมส่ง หนึ่งร้อยแปดสิบองศา เห็นไหมครับถ้าผมหันล่างผมสามารถส่งไปทางนี้ได้แต่ถ้าผมหันบน ผมจะต้องส่งไปมุมเอียงทางข้างบนนี้ เห็นอะไรไหมครับ ใช่ไหม ถ้าผมหันล่างผมต้องการเล่นพื้นที่ตรงไหนด้านล่างนี้ให้เพื่อนวิ่งตัดมาตรงนี้ ผมก็ต้องหันล่างแล้วผมก็จ่าย ไปอย่างนี้แต่ถ้าผมอยากใช้พื้นที่ข้างบนคือผมอยากเล่นนี้ผมถึงหันบนแล้วผมก็จ่ายอย่างนี้ ผมไม่สามารถหันข้างบน <laughs> ลูกศรงงเลย ผมไม่สามารถหันข้างบนแล้วผมส่งย้อนหลังอย่างนี้ได้ อ่านั่นไม่รู้พอเก็ตไหมนะเนี่ยจากจากที่จะพลิกข้างบนใช่ไหมครับถ้าสมมติผมพลิกล่างแทนใช่ไหม คนเนี้ย ก็ต้องระวังแล้วนะครับ ถ้าคนนี้เลือกที่จะเข้าบอลแสดงว่าเขาปล่อยพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็ขนานเส้นตรงนี้ก็ได้หรือจริงๆจะยกก็ได้ใช่ไหมครับยกด้วยเท้าซ้ายผมรู้ว่าโอเคอาจจะถนัดเท้าขวาแต่ว่าจริงๆมันเท้าซ้ายมันก็เล่นได้นะครับ ถ้าเราอัพมานะสักสามดาวสี่ดาวอะไรอย่างนี้ อ่า มันก็จะ เป็นอีกในรูปแบบหนึ่งเลยนะครับวิธีการมองพื้นที่การการมองตัววิ่งนะครับประมาณนี้ถ้าเราใช้มุมส่งให้ ให้คุ้มนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนคนนี้ไม่มีทางเลือกอะไรเลยใช่ไหมครับสมมติถ้าเราถ้าผมจับลงล่างใช่ไหมครับ สิ่งที่เขาต้องทำคือถ้าเขาอยากปิดคนนี้เขาต้องวิ่งออกมาแต่ว่าถ้าเขาวิ่งออกมานั่นหมายความว่าอะไรครับเขายอมเปิดพื้นที่ตรงนี้ ให้คนอื่นให้ว่างใช่ไหมครับถ้าคนอื่นวิ่งมาสอดเล่นเขาก็จะหลุด แต่ว่าถ้าเขาไม่ยอมเปิดสมมติว่าคนนี้เลือกที่จะวิ่งประคองเพื่อจะปิดพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ คนคนนี้ที่หักลงมาทำอะไรได้ครับก็สามารถเลี้ยงไปต่อได้เลย แล้วก็ทำเกมรุกได้ต่อเลย สุดท้ายแล้วคนคนนี้ก็จะถูกบังคับให้หนึ่งต่อหนึ่งกับตัวตัวนี้อยู่ดี ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราเลือกหันหลังแบบนี้ แล้วคนนี้เลือกประคองสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จะเป็นอย่างในคลิปนี่แหละครับ เห็นไหม ก็คือถ้าคนนี้รอประคองนะถ้าตัวนี้มันไม่ใช่บอทนะเขารอเขารอประคองตรงนี้ เขาก็ได้หม่งแหละ ใช่ไหมครับเพราะเขาดักทางส่งอยู่แล้ว อ่าอย่างนี้ดีเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือจังหวะนี้ก็คือสวยเลย ก็คือถ้าถ้าเราดูแล้วก็คือมันคือหลักการที่เราคือคุยกันก็คือวิ่งเข้ามานี้ คนนี้ประกบตรงนี้ คนนี้ประกบตรงนี้ ทางที่ไปทางไหนครับ ขึ้นข้างบน ใช่ไหมครับ จับบอลให้ถูก ปั๊บ อ่า มีช่อง ใช้มุมส่งให้คุ้ม หันหน้าข้างบนแต่ส่งด้านข้าง เหมือนกันนะครับ สีแดงมา หันหน้าข้างบน หันหน้าไปข้างหน้า แต่ส่งด้านข้างได้เหมือนกันนะครับ อืม คราวนี้เพลงนี้ทำสวย แต่ว่าจังหวะจบอย่างที่บอกว่า อันเนี้ยมันติดที่เรื่องกดวิ่งเร็วค้างแค่นั้นเอง ถ้าแต่ถ้าเราเข้าใจว่า อ่า วิ่งเร็ว สมมุติว่าถ้าผมรับบอลตรงนี้นะครับ ถ้ากดวิ่งเร็วจะได้แตะบอลอีกทีตรงไหน เราคำนวณไปช่องประมาณหนึ่งช่องหนึ่งหนึ่งช่องถึงหนึ่งช่องครึ่ง ก็คือกว่าจะได้ยิงอ่ะ เราจะอยู่ตรงนี้เลย อ่ะ เราไปดูว่าจริงไหมนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณหนึ่งช่องถึงหนึ่งช่องครึ่ง ถ้าเรากดวิ่งเร็ว แต่ว่าถามว่าเราจำเป็นต้องใกล้โกขนาดนั้นไหม อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ก็เลือกเลย แต่สมมุติว่าถ้าเป็นผม ผมจะปล่อยวิ่ง แล้วผมก็จะได้ยิงแถวๆนี้เลย ก็คือแตะจังหวะเดียว แล้วก็ได้ซัดนะครับ ก็คือเสาหนึ่งเสาสองแล้วแต่ แต่เดี๋ยวเรา เดี๋ยวมันจะมีตัวอย่างที่อีก อีกฝั่ง อีกทีมฝั่งตรงข้ามมันยิงนะครับ จะเห็นชัดว่าการจับบอลแรกโดยไม่วิ่งเร็วมันสำคัญนะครับผม โอเค อันนี้ไม่มีอะไรก็คือติดนะครับ เพราะว่าเราจับบอลผิดใช่ไหมครับ เราจับบอลไปหาเขา ผมเข้าใจว่าต้องการจะจ่ายบอลไปข้างหน้า ก็เลยอยากจับบอลไปข้างหน้า แต่เนี้ยมันเป็นนิสัยที่มันอาจจะต้องฝืนนิดนึงนะครับ ฝืนความคิดนิดนึง ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะทำได้ตั้งแต่แรก แต่ว่าถ้าเราเข้าใจแล้วก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปนะครับผม ถ้าเรามาดูกันว่าอย่างตรงเนี้ย นะครับ อุ้ย จากเปลี่ยนมาจับบอลไปข้างหน้า เปลี่ยนไปจับบอลครึ่งนึงขึ้นข้างบน แล้วจ่ายขนาดเส้น ให้ให้สีแดงวิ่งไป หรือจับบอลลงข้างล่างก็ได้ครับ แล้วจ่าย มันก็จะเปิดมุมให้คนเนี้ย ต้องขยับมากขึ้น เพราะมันจะเกิดความ เขาเรียกว่าอะไร ระยะห่างระหว่างไอ้ตัวรับตัวนี้กับเรามากขึ้น แต่พอเราจับไปข้างหน้าดูครับ กว่าเราจะได้ส่งเห็นไหมครับว่า ไม่เกินสองก้าวก็ถึงแล้ว เผลอๆก้าวเดียวก็ถึงตัวรับแล้ว แต่ว่าถ้าเราจับออกข้างเนี่ย ตัวรับกับตัวเราอ่ะมันห่างประมาณ สองถึงสาม ก้าว ซึ่งเขาไม่สามารถ intercept ได้ หรือเขาจะ intercept ได้ยากขึ้นประมาณนี้นะครับ นะอย่างนี้หันข้างส่ง ครับเนี่ย อย่างอันนี้ก็โอเคเลยสวยเลยครับ หันข้างส่งเข้ามา อืม อ่ะ ถามว่าลูกเนี้ยทำไม ฝั่งตรงข้ามถึง ไม่ได้ประตูครับ เขาทำเกมสวยทุกอย่าง ผมหลุดตำแหน่งใช่ไหมครับ แล้วก็เบิ้ลออกมานี่ เป็นเพราะพื้นฐานเขาไม่ดีเหมือนกันนะครับ เพราะการจับบอลล้วนๆเลย หนึ่งจับบอลวิ่งเร็ว แต่โอเค อันนี้รับได้เพราะว่ามันยังห่างประตูเขาต้องการการวิ่งเร็ว แต่ว่าทิศทางในการจับบอลใช่ไหมครับ เขา วิ่งเข้าหาประตู เขาก็เลยจับเข้าหาประตู แต่ว่าถ้าเราลองคิดถึงฟิสิกส์หลักง่ายๆนะครับ ผมตีนะ สามนี้ สามเหลี่ยมนี้ คนนี้วิ่งเร็ว จุดที่เขาจะได้ยิงคือหนึ่งช่องใช่ไหม ก็คือประมาณเส้นนี้ อ่ะ เราไปดู เห็นไหมครับ เขาจะได้ยิงตรงนี้ ก็ถูกบล็อก แต่ว่าทิศทางต่างหากที่เขาไม่ดี เขาควรจะทำไงครับ สมมติว่าผมตีสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็มีระยะทางตรงนี้ ถามว่าคนคนนี้วิ่งทางตรงใช่ไหมครับ อันนี้คือเขาแตะบอลเข้าไปนี้ กับคนคนนี้วิ่งทางเฉียง ใครระยะทางเยอะกว่ากัน ตัวนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเหมือนว่าเราการแตะแบบนี้มันคือแตะไปเข้าเหลี่ยมเขาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแตะยังไงครับ เราต้องจับบอลหนีคู่ต่อสู้ก็คือเราต้องแตะบอลมาตรงนี้ ถูกไหมครับ ถนัดขวาก็แตะอย่างนี้ซัดด้วยขวา จะซัดเสาหนึ่งเสาสอง ถ้าเกมรับจะต้องจะเข้ามาแย่ง เขาต้องวิ่งระยะทางมากกว่าเรา นี่ครับ อันนี้คือคีย์เลย ถ้าเราเข้าใจ นะครับ ลูกนี้เขาไม่ได้ยิงเพราะว่าเขาเขาแตะวิ่งเร็ว ไม่ได้หนึ่งคือไม่ยอมจ่ายจังหวะแรก จริงถ้าจ่ายจังหวะแรกตัวนี้ก็น่าจะได้ สองก็คือเขาแตะเหลี่ยมผิด ถ้าเขาแตะเหลี่ยมออกมาทางนี้ ยังไงกองหลังตัวนี้ก็ออกมาบล็อกไม่ทัน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจังหวะแรกสำคัญ นี่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นของเรานะครับ คือ อย่างที่บอกเมื่อกี้ ก็คือแตะกลายเป็นแตะเข้าเหลี่ยมเขาใช่ไหมครับ เขาวิ่งในระยะเนี่ยเราตีเส้นเราก็เห็นแล้วว่าระยะทางในการวิ่งเขาสั้นกว่าเรา แต่ว่าอย่างที่ผมบอกคนเราส่วนใหญ่จะจะคิดว่าตัวละครเราเก่งที่สุดเร็วที่สุดสามารถแซงได้ทุกคนนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่ใช่ครับ เพราะว่าเขาก็บิ้วมาเร็วเต็มที่เหมือนกัน ใช่ไหมครับ อ่ะ โอเค อย่างลักษณะนี้เหมือนกันเลยนะครับ คือผมเข้าใจก็คือจะแต่งเข้าเหลี่ยมขวาเพราะถนัดขวา นะครับ เหมือนฟุตบอลจริงแหละ เราก็อยากเข้าถนัดขวา แต่ถ้าเราวิให้เราวิเคราะห์อย่างแรกว่าคู่ต่อสู้มาทางไหนใช่ไหมครับ ก่อนจะจับบอล ใช่ไหมครับ เขาวิ่งเข้าเหลี่ยมนี้ใช่ไหมครับ แสดงว่าเราต้องหนีคู่ต่อสู้เราต้องจับเราต้องจับขึ้นข้างบนใช่ไหมครับ แต่ว่าผมเข้าใจว่าโอเคถนัดขวา เพราะฉะนั้น เราอาจจะต้องจับไปข้างบนก่อน คราวนี้พอจับข้างบนเขาห่างเราแหละ เขาพอเขาวิ่งเหลี่ยมนี้ สิ่งที่เขาต้องการเขาต้องทำคืออะไร เขาต้องวิ่งอ้อมเข้ามาสกัดเรา คราวนี้เราง่ายเลย เรารู้ว่ายังไงเขาต้องวิ่งคัดอย่างนี้แน่ เราใช้ skill move หรือ fake shot ก็ได้ก็คือหลอกยิงอะครับ ตัดข้ามเข้ามา เราก็จะได้เข้าขวาแหละ แล้วโมเมนตัมเขาก็จะหลุดทิ้งไปด้านบนนะครับ อันนี้คือในกรณีที่เขาไม่เก๋านะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะอย่างนี้แหละนะครับ แต่คือขั้นแรกคือเราต้องเอาบอลมาเป็นของเราก่อน แต่ว่าถ้าเราจับเหลี่ยมเนี้ย อย่างที่ผมบอกอยากแบบพักบอลไปข้างหน้าแบบตอเลสแล้ววิ่งไปซัดอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เข้าใจอยู่ในชีวิตจริงมันเป็นประมาณนั้น แต่ว่า อันนี้คือเราเหมือนพักเข้าไปเข้าเหลี่ยมเขานะครับ ยังไงก็เสีย ยิ่งถ้าเรากดวิ่งเร็วด้วยยังไงก็เสีย นะครับ อ่ะมาดูนี่จังหวะสุดท้าย สังเกตว่าเขา ก็คือบอทก็ไม่มีอะไรก็คือใช้มุมส่งให้คุ้มหันข้างบนส่งข้าง แต่ว่าคีย์สำคัญดูที่กองหน้าคนนี้นะครับ เขาแต่งเข้าเหลี่ยมขวาก็จริงนะครับ แต่ว่าเขาไม่กดวิ่งเร็ว เห็นไหม เขาแตะปุ๊บแล้วเขาก็ยิงเลย อันนี้คือคีย์เลยครับ สมมุติว่าถ้าเขาแตะวิ่งเร็วตรงนี้ เขาจะได้ยิงตรงไหนครับ ยิงตรงนี้หนึ่งช่องใช่ไหมครับปล่อยเขาได้ยิงตรงนี้ แน่นอนอาจจะโกเราออกมารับแล้ว หรืออาจจะติดบล็อกกองหลัง นะครับ อ่าแต่ว่าเขาไม่พอไม่ ไม่กดวิ่งเร็ว เขาก็สามารถยิงได้เลยนะครับ ประมาณครึ่งช่อง แตะแล้วก็ยิงได้เลย อันนี้คือคีย์นะครับ แต่สมมุติถ้าเขาอยากวิ่งเร็วล่ะ เขาต้องไปเหลี่ยมไหนครับ ถนัดขวาก็จริง แต่ว่า ไอ้กองหลังคนนี้มันบังเหลี่ยมเนี่ย ถูกไหมครับ ยังไงก็ต้องแตะออกนี่ แล้วซัดด้วยซ้าย นะครับ หรือใช้ หรือจะค่อยมาเอี้ยวตรงนี้ก็ได้ ใช่ไหมครับ หรือจะมาหลอกยิงข้างในตัดเข้าในแล้วก็ยิง แต่ first touch แรกยังไงก็ต้องไปเหลี่ยมนี้ เพราะว่าถ้าไปเหลี่ยมในยังไงก็โดนกินครับ ถอยหลังก็โดนกิน ประมาณนี้ หรืออาจจะถอยแล้ว lay off ต่อให้คนนี้ก็ได้ มันคือการมองล่วงหน้าครับเกม ฟีฟ่า นะครับ น่าจะพอมองเห็นภาพกันมากขึ้นนะครับผม โอเค ยังไงก็ลองไป <laughs> ไม่รู้พอเข้าใจไหม แต่ว่าขอบคุณที่ดูกันจนจบนะครับ ก็ยังไง ลองไปปรับใช้กันดู ไม่ได้คาดหวังว่าดูปุ๊บแล้วจะทำได้ทันที มันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลย แต่ว่าอย่างน้อยให้ให้พอเห็นภาพว่า เอ้ย เราต้องแก้ตรงไหน แล้วก็ปรับความคิดยังไง แค่นี้ผมก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับ